พี่ไม่กล้ากินนะครับ เพราะว่าเวลาได้กลิ่นแล้วมันก็จะแบบ โอ้หยิบขึ้นมาแล้วก็กัดเลยใช่ไหมอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พี่พาเพื่อนมาด้วย เขาเป็นคนอเมริกาเหมือนกันนะครับเหตุผลที่เรามาเจอกันวันนี้เพราะจอห์นเคยกินและชอบกินทุเรียนนะครับ และพี่ไม่เคยกินก็เลยชวนจอห์นมาเป็นเพื่อนเพื่อจะมาลองกินด้วยนะครับ Say hi to my uh, to my fans.
สวัสดีครับ Hello.
<laughs> Okay, John, how long have you lived in Thailand?
Two years now.
Okay, what do you think about durian?
I kind of like it once you get past the smell.
Yeah.
Uh, That, that's that's the trick.
Oh, when was the first time you had it?
Probably about ten years ago.
Yeah.
A bit of a mistake that day.
<laughs>
Brought it to my hotel room. <laughs>
Okay. All right. So today we are going to to eat a little bit because I've never eaten it before. And I- I've invited John to come and eat a little bit with me. So let's go in and uh, and choose the right stuff. Hopefully I won't throw up today. <laughs> Where are you from?
Oh, Russia. My Thai staff sale uh, Durian at Walking Street.
Oh, really? Do you like eating durian? Yes?
Yes, yes, yes.
How long have you been in Thailand?
Five years.
Five years now.
Yes,
This is my first time
yes.
eating durian. Okay, I've been living here for sixteen years, but I've never eaten it. But because I was, I would smell it and it would turn me, turn me off.
Uh,
What's your name again?
uh, Nicholas.
Nicholas. Okay, Nicholas. My name is Kwan. It's nice to meet you. Okay, gonna try to eat some um, durian and uh, and then we'll see, see how things go.
Uh,
Okay?
yeah.
เออมีผู้ชมบอกว่าถ้ามันเละมันก็จะกินลำบากหน่อยหรือเปล่าหรือยังไงครับ
ก็แล้วแต่บางคนเขาก็ชอบกินเละ
ให้ผู้ชมดูว่านี่ของเรานะ โอเคนะ อันนี้แหละครับ เนี่ยร้านของเขาอยู่ตรงเทพประสิทธิ์นะครับ โอ้เยอะมากเลย ของเขาเยอะนะครับ คือก่อนหน้านี้พี่ไม่กล้ากินนะครับ เพราะว่าเวลาได้กลิ่นแล้วมันก็จะแบบ โอ้มาเราไม่ชินเนาะเป็นคนอเมริกาโตมาก็ไม่มีไม่มีทุเรียนที่ที่อเมริกานะไม่มีเลย ก็เลยไม่มีโอกาสได้กิน อ่ะคอมพอมาทีนี้ก็ไม่กล้ากิน มานานแล้วสิบกว่าปีแล้วสิบหกปีที่อยู่ประเทศไทยก็ไม่ได้กิน อ่ะนี่คือครั้งแรกพาผู้ชมมากินด้วยนะครับนะรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องไว้ แล้วก็จะนั่งกินด้วยกับกับจอห์นนะครับ Alright ลองกินดีครับหยิบขึ้นมาแล้วก็กัดเลยใช่ไหม โอเค อ้าว ก็อร่อยดิ Fucking tastes good. Mm. It's like a มันออกเหมือนแบบครีมเหมือนแบบไอศครีมแต่ยังไม่ยังไม่เย็นเนาะอืมก็แปลกตอนแรกก็คิดว่ากินไม่ได้อะแต่ว่าพอกินไปกินเข้าไปก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อืมเนี่ยครั้งแรกแล้วสำเร็จนะครับ เดี๋ยว John, come on, have some. เลยนะ <laughs> How's it How's it taste?
It's very good.
Good.
They're really fresh, really good.
<laughs> นี่คือทุกที่กับพี่ขวัญ เดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ